อ้าวไปต่อภาคสองนะคะ เดินตลาดคำชะโนดจ้า โอ้ภาคแรก ไม่จบนะคะ ต่อค่ะต่อ อ้าวร้านไก่ ไก่หมุน
ไก่ย่างไหมคะ
โอ้ตัวเท่าไหร่คะ
150 บาทจ้า
โอ้เดี๋ยวขาพี่ออกมาเนาะ เอาตัวหนึ่งอยู่นะคะโอ้ยหอม ขาออกมาเด้อเดินไปอีกหน่อยนึงก่อนนะคะ ร้านส้มตำไก่ย่างอาหารตามสั่ง ก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะ ว้าว มาเด้อค่ะ มาเด้อมากินข้าวกัน ผัดกะเพราปลาหมึกอย่างนี้นะคะกะเพราไก่กะเพราหมู อุ้ยนี่ก็มี อู้นี่อีกร้านหนึ่ง ว้าว ร้านของกิน โอ้ ร้านเมี่ยงปลาเผา ปลาเผาก็มี ร้านน้ำ ลูกชิ้น แหนมเนือง แหนมเนือง แหนมเนืองอยู่ในกล่องแล้วบ่ค่ะอ๋อ ทำดีมากเลยนะคะทำดีมากๆเลยสมูทตี้ ว้าว กล้วยทอด ของฝาก น้ำอู้โซนนี้ของกินนะคะ ไข่ ผลไม้ ไอติมกะทิ อุ้ยข้าวจี ข้าวจี้บอกจ้านั่น แม่นค่ะ ไม่ละ10 บาทบอก โอ้นี่ไงแผงขายลอตเตอรี่ค่ะเจอแล้ว เดี๋ยวจะมาซื้อข้าวจีนะคะ เดี๋ยวไปก่อนจะไม่ได้ถ่าย นี่ทางเข้านะคะทางเข้าไปวังนาคินคำชะโนดนะคะทางนี้ นี่ผู้คนกำลังเดินทางเข้าไปทางนู้น โอ้โห นี่ไงสถานที่บริการความรวยนะคะ แอดบังคำชะโนดนะคะบารมีปู่ศรีสุโธบารมีย่าศรีปทุมมาค่ะ ว้าว ด้านนี้ ของถอดรองเท้าโอ้โห ที่วางรองเท้านะคะ นี่หนูนาอยากไปดู บวงสรวงนะคะ เช่าเหรียญ นี่ที่อยากมาดูค่ะ จุดลงทะเบียนบวงสรวงนางรำ บนแก้บนนะคะว้าว เครื่องถวาย นะ โอ้ขอโทษ นักท่องเที่ยวนะคะ
ประชาสัมพันธ์ถึงนางสาวชนทิชา เทียม
โอ้นางรำอยู่ทางนี้นะคะ
หมู่ที่ 16 ตำบลหนองเม็ก อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีนะคะทำกระเป๋าหล่นหายให้มาติดต่อรับที่ห้องประชาสัมพันธ์ศูนย์อำนวยการอาคารอเนกประสงค์นะคะ
ชุดสีชมพูนะคะชมพูนุช เก้าท่านนะ นางรำเก้านาง
นางสาวชนทิชาเทียมสิงห์ หมู่ที่ 16 ตำบลหนองเม็ก อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี ติดต่อรับบัตรประจำตัวประชาชนและกระเป๋าของท่านที่ห้องประชาสัมพันธ์ศูนย์อำนวยการอาคารอเนกประสงค์ได้ในเวลานี้นะคะ
นางรำเก้าท่าน เอ้านู่นไง มากกว่าเก้านะคะนางรำรำอยู่ก็มีนะคะ สวยมากเลย นางรำมาไหว้ ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมานะคะ ตั้งนะโมสามจบ ปู่ทว คาถา ปู่ศรีสุโธเจ้าปู่ศรีสุโธเจ้าย่าปทุมมา นะโมสามจบแล้วก็บอกว่ากายวาจาจิตตังอหังวันทาจิตตังนาคาธิบดีศรีสุโธ วิสุทธิเทวาปทุมมานาคีวิสุทธิเทวีปูเชมิ ถวายลูกแก้ว แวบมาทางนี้นะคะ นี่แต่งตัว นายลำนางลำ กำลังแต่งตัวนะคะ ลำถวายเองอุ้ยมีนายลำด้วยค่ะ เมื่อกี้นะคะกำลังแต่งตัวอยู่นะคะคุณนากลัวจะไปรบกวน
นะครับและก็นำออกไปที่นอก
เพื่อนนะคะ ก็เลยไม่เนาะ
ไม่มี
ไม่ถ่ายเพื่อนดีกว่าเนาะ
ก็ไปกราบไหว้สักการะ
มาทางนี้
ญาตินะครับ ตรงนี้ก็เป็นโอกาสของทางวัดเรานะครับ
นี่คือทางเข้านะคะ
ที่ได้จัดเตรียมไว้ให้นะครับ
ต้องถอดรองเท้าเนาะค่ะเนาะโอ
เราก็เตรียมความพร้อมเข้าไป
้
ในการกราบไหว้ขอพรนะครับ
ขอเชิญ พ่อแม่พี่น้องนะคะมาเที่ยว
ขอพรก็ราคา20 บาท
คำชะโนดกันนะคะ
ที่ท่านก็จะได้ร่วมลงทุนกับทางวัดสิริมงคลคำชะโนดของเราไปด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะที่รับชมช่อง YouTube แม่นมเปรี้ยวน่ารักค่ะ
อย่างน้อยๆเราก็มีดอกไม้มาลัย
เราจะต้องกลับไปหานมเปรี้ยวนะคะ เดี๋ยวจะค่ำก่อนเนาะ
นำเข้าไปถวายให้กับพ่อปู่ย่า
โชคดีที่ฝนไม่ตกนะคะ ตอนแรกทำท่าจะตกนะ
เสริมดวงเสริมบารมีของท่านเองนะครับ รายงานไปลูกหลานพ่อปู่ย่านะครับ
ทำท่าจะตกแต่ไม่ตก
เราก็เดินทางมาหลายร้อยกิโลนะครับ เราอย่าเสียโอกาสหรือพลาดโอกาสในการกราบไหว้ขอพรในวันนี้เพื่อความสำเร็จของท่านเอง ท่านให้ปู่ปู่ก็ให้ท่านนะครับ
ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ